สุขสำบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ครับ ภาพอาจสิสั้นๆจังหน่อยเด้อพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังสิฮอดกลางดงแล้วครับ อ่าสิพาพี่น้องมา เมืองวิถีชีวิตของรถพ่วงขึ้นเขาเนาะ รถหนักขึ้นเขา ว่าเขาสิ ขึ้นแบบไหน <laughs> ผู้ลางคนกับพอจะได้เข้าใจเนาะ มันอันตรายส่ำใด ขนาดขึ้นยังอันตรายพี่น้องเพราะแม่นว่าตะลงเลย ลงเขาก็อันตรายขึ้นเขาก็อันตราย ขึ้นนะเกียร์รถ หมดแห้งหมดหยังสิสิเอาขึ้นจังใด รถทอดจอสิสามารถเอารถขึ้นแบบใดอีก จะผู้ใดเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล เด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้มางานรถพ่วงครับ <laughs> บ่ได้ไปงานรถไถเลยผม งานรถไถบ่ได้ออกไอ้ บ่ได้ไปถ่ายบ่ผิด <laughs> ซื้อช่องรถไถซิ่งอย่างดีแต่บ่ได้บ่ได้ไปถ่ายรถไถครับ ตอนนี้ มุ่งหน้าปากช่องนครราชสีมาครับ โอ้ยหลุม เดี๋ยวนี้เขาไปทางนครพนมพี่น้อง นครพนม เจ็ดร้อยกิโลเลยตะหนางาน โอ้สารคามนี่ผู้ใดครับ อืม เอา จะประมาณนี้พี่น้อง พระเจ้าลงมากับบัมบัมลงมาวันศุกร์แห่งชาติครับ ก็เลยเฝ้ามาตะเวนยังหน่อยได้ออกหน้างานมาตั้งแต่ เที่ยง เที่ยงอยู่ เที่ยง เที่ยงอยู่นครศรีครับ นครศรีนครปฐม ออกมาพุทธมณฑลออกมา บางบัวทองออกมานี่ครับ ตอนนี้ว่ามันหาโมงแล้ว สองร้อย สิบกว่าโลร้อยสองร้อยโล มารถติดอยู่แถวแถวไอ้ บางปะอินครับ วงแหวนบางปะอิน ติดอยู่บักโดนเลยกลับมาติดขึ้นเขาเมื่อกี้อีก กะผู้ใดรถแห้งหน่อยก็ส่งไปแล้วพี่ละพี่น้องอ่า เริ่มส่งตะลงมอมาแล้ว เนี่ยครับเดี๋ยวมึงคือยังมันบ่สันหรอกพี่น้อง แต่สันคือยังนี่ที่ไอ้กับบ่ซ้ำสันมาเลยหรอกแต่ รถบรรทุกมันก็ขึ้นบ่ไหวครับมันยาวน้อยนึง ก็ต้องได้ลงเกียร์ ไฟค้านกันครับ เราก็ต้อง เดี๋ยวนี้ผมส่งมาเกียร์หกแล่นประมาณหกสิบครับ เกียร์หกวิ่งประมาณหกสิบ หมดเริ่มหมดแห้งเรื่อยๆแล้วครับ เที่ยวนี้แค่นี้ครับผมเบานี่รถเขาเจ้าหนักเนาะ วิธีรถหนัก เอามาติดรถจังสี่เขากลับไปว่าได้ ก็ต้องได้เปลี่ยนเกียร์ ตอนนี้ผมลงมาเกียร์สี่ ก็สบายแนวหนึ่งครับรถผมเบา ตอนนี้ผมบรรทุกของหกตันครับ เขาเจ้าก็ คอยค้านกันขึ้นครับ โอ้เกียร์สี่ขนาดเกียร์สี่ผมยังว่าไหวเด้นี่ เกียร์สามครับ เอาเขาเลนสองครับ คือเนี่ยเดี๋ยวมึงคือยังมาสั้นดอกพี่น้องก็สั้นอยู่เด้ ขนาดสามหกก็เจ้าก็ยังเลยเปิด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 ขึ้น รถเบามั้ง ผมติดครับซาซาให้ ให้เบิ่งครับโอ้อันนี้หกล้อแปลงเป็นสิบล้อเนี่ย สิบล้อแคะ รถด่วนรถด่วน ผมสิแล่นซาซาเนาะ อันนี้ก็ยี่สิบห้าตัน โชคดีแน่ครับช่วงนี้ขึ้นไปนี่รถบ่หลายปานใด เอากันเขาโคราชแล้วครับจากสระบุรี เขตติดต่อโคราชกับสระบุรีพี่น้อง ขามจังหวัดขามจังหวัดเนี่ยป้ายต้นนานี่ <laughs> ขามจังหวัดแล้ว กำลังจะข้ามจังหวัด ตอนนี้ผมขึ้นเกียร์สามเนาะ ผมขึ้นเกียร์สามคันแม่นปกติใส่เต็มน้ำหนักผมสิขึ้นเกียร์หนึ่งครับ อ่า ขึ้นเกียร์หนึ่งค่อยขึ้นอยู่เพราะว่านั่นแหละครับ บ่บ่เขียวรถมันความร้อนมันสิขึ้น นะขนาดสิบล้อยี่สิบห้าตันเขาเจ้าก็บ่ไหวละ ลงเกียร์ได้พวกนี้เกียร์สองหรือเกียร์หนึ่ง ฟังพุ่นเขาเจ้าลงเขามาก็อันตรายกันครับพี่น้อง ถ้าเป็นผมผมก็ลงประมาณเกียร์สี่ เกียร์สี่ ไปฮอดเลาะๆสิสุดก็จังค่อยใส่เกียร์หกเลย เนี่ยปานนั้นว่าสิบ่เหยียบเร็ว เหยียบเร็วคือเก่า แซงเขาเจ้าอีกคือเก่า <laughs> บ่มีรถพ่วงให้เมืองเลยว่ะ อ่าสิบล้อครับมันแฮงแล้วครับ ฟังพุ่นเขาเจ้า รถแรงจอดเฮ็ดหยังเนาะ คือจวดจวดจวดมาอยู่เมื่อกี้ <laughs> โอ้เราใส่หินมือ อ่าเราสงสัยแมปมาเต็มที่ เอาไปอีกคันครับสามหก รถเผาเลย เอาเอา อ่ะเอามาเมืองสิบล้อคันนี้ แล้วก็เหยียบมา เปิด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 ขึ้นมาเรื่อยๆครับ น้ำหนักรวมแม่ลูกผมอยู่ยี่ ยี่สิบสี่ตันเจ็ดครับ น้ำหนักรถสิบแปดตันสี่ ของหกตัน ร็อกกี้ร็อกกี้ ไอ้นุ่มเดี๋ยวว่าไอ้นุ่มยาสูติ เขาเขียนโคราชป้ายโฆษณาหลายๆเนี่ยพี่น้อง <laughs> ตอนน้อยเขาเจ้ากับบ่มีผลกับเขาซ้ำนี่ เหยียบกันปื๊ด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 แป๊บเดียวครับ วีโวตัวใหม่สิวะ เครื่องยนต์ปรับ จูนใหม่สองร้อยยี่สิบสี่แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตร สามล้อพ่วง โอ้พากันเฮ็ดไงแข่งกันเหรอพี่น้อง โอ้โหสโมกพรีเมียม โอ้ลาดกลัวเลย ไฮร็อกรีโว ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใกล้ถึงยูเทิร์นนี่อยากสั้นๆยังหน่อยครับนี่ช่วงนี้ รถ กำลังเริ่มฮ้อนมาเริ่มมาฮ้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆช่วงนี้แหละพี่น้อง <laughs> นี่นะมันจะฮ้อนช่วงนี้นะ แต่นี่ผมมันแบบบ่ซ้ำฮ้อนครับเพราะว่า มันเบา เบาแต่งจังพี่น้องเห็นคลิปที่แล้วแหละ สูงดิบเลยโอ้ผมใส่เวลาประมาณ แปดเก้านาที วิทย์นี่ไปน้อยนึงก็เป็นตลาดกลางดงแล้วครับ โอ้ไอ้หนุ่มสามหก หัวราก ประมาณนี้ครับผมก็ค้านกันเกียร์สามเนี่ยครับก็คือ บ่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เด้อพี่น้อง แม่นมอนปานใดก็บ่สามารถเปลี่ยนเกียร์ขึ้นได้ เพราะอันหนึ่งเครื่องรถผมมันน้อย นะ อย่างผมลงหอดเกียร์สามปุ๊บผมผมก็ต้องค้านเกียร์สามจนว่า จนว่าสุดหมอพุ่นครับพุ่น มองรถอยู่พุ่น <laughs> จนขึ้นเนินสุดครับคันว่าได้ลงเกียร์หนึ่งกับเกียร์หนึ่งจนว่าฮอดเนินนี่แหละครับวิดเนินเปียจังค่อยจังค่อยสามารถสิสิเปลี่ยนเกียร์ได้ มันบ่คือรถเปียบเนาะรถเปียบเหยียบ เหยียบแป๊บเดียวก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนเกียร์ค่อยเทิร์นเกียร์เพิ่มความเร็วกันเรื่อยๆเรื่อยๆได้ รถใหญ่จะจะลักษณะนี้หมดครับ นอกจากแบบเขาเจ้าเครื่องแรงๆ ว่าไงซะพี่น้องห้ามเปลี่ยนเกียร์อยู่ถึงเนินเด็ดขาดเปลี่ยนลงได้เออถอยจากสามเป็นสองเป็นหนึ่งได้ครับแต่ก็สิเปลี่ยนขึ้นนี่คือบ่ขึ้นดอกผมว่า <laughs> ยากอยู่ดอก ยากอยู่ยากอยู่โอ้หกล้อนะงามแต่ว่าฝั่งนี้เป็นแถวกลางดงเลยครับก็จะจอดนอนกันจอดพักกันก่อนหลังเขาเอากลับไปเรื่อยๆครับสิกาประมาณผมจะไปหาหมองอาบน้ำอ่าวิดเดินตรงนี้แหละครับสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ถ้าใครเป็นรถรถหนาผมกับปุ่นแล้วอีกไกลเตืออยู่หน้าพีทีปุ่นละหน้าปั๊มพีทียังไงเปลี่ยนเกียร์ว่าจังหวะนี้ความร้อนขึ้น <laughs> นี่ขึ้นเขาก็ประมาณนี้ครับพี่น้องลงเขาก็อีกแบบหนึ่งครับลงเขามันมีแบบเขาที่เขาลงประจำแล้วหรือว่าเพิ่งเคยลงเคยหยังก็ต่างกันครับลงเขานี่ลงเกียร์ต่ำไว้ก่อนก็ดีเอื้อนครับคันบ่ชำชำนาญทางรถใหม่ๆเขาเจ้ามีช็อคเบรกมีเบรกหางมีเบรกรวมเขาเจ้ามีเบรกซอยเบรกหลายครับรถใหม่ๆโอ้ยแรงแถวปืนปืนปันปันเด้อไปยกล้อรถ <laughs> เออมึงขวาได้เด้อแล้วเขาดึงเอาได้เด้อแล้วก็ไปเรื่อยๆครับนะนี่ก็ประมาณนี้นะพี่น้องกะเดี๋ยวมันสิยาวโพดฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้องผลักดันผลักดันพี่น้องผลักดันกันดันดันยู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 ดันดันกะคลิปนี้กะยานมันยาวยานพี่น้องเบื่อฝากพี่น้องกดติดตามกดแชร์กดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้ครับคอมเมนต์ก็ดีครับซอยกันผลักดันเนี่ยเขาเจ้าก็ยังคานมาเลยครับตอนหน้าผมผมยังนำมาทันเลยเพราะว่าหนึ่งมันก็เริ่มขึ้นโน้นนิดนึงอยู่แต่มันฮ้อนพอฮ้อนขึ้นเขาเจ้าก็ว่าเหยียบครับประมาณนี้นะครับฝากชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ